เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องวิวัฒนาการนาฏศิลป์และการละครไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็ได้มาพบกับครูแอมอีกครั้งนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ไทย ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วในยุคสมัยของสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และในวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะมาเข้าสู่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในสมัยนี้นะคะ พระองค์ได้รวบรวมบทละครรำตำรารำไทย ที่ถูกกระจัดกระจายไปให้กลับมามีความสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นับว่าเป็นหลักฐานชิ้นที่สำคัญและเก่าแก่ที่สุดในประวัติการละครไทย แม้ว่าบ้านเมืองจะมีศึกสงครามอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็โปรดให้มีพระราชพิธีที่สำคัญอย่างครบถ้วนเปรียบเสมือนในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะพระองค์ตระหนักถึงความสำคัญของการแสดงละครและนาฏศิลป์นะคะ โดยมีการฟื้นฟูต่างๆ ดังนี้ พระราชนิพนธ์บทละครต่างๆ ไว้หลายเรื่องนะคะ เช่นเรื่องอีเหนา อุณรุต รามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นฉบับที่สำคัญและสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องดาหลังอีกด้วยค่ะ โปรดให้สร้างตำรารำไทยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการรักษาสืบสานตำรารำไทยเล่มนี้นะคะ ในการรำแม่บท ซึ่งถือว่าเป็นตำรารำไทยที่เก่าแก่มากที่สุดอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในสมัยนี้พระองค์โปรดให้มีการแสดงละครผู้หญิงของหลวงเพียงแค่ในพระราชสำนักเท่านั้นนะคะ โดยไม่ให้ผู้ใดมีละครเทียบเคียงกับพระมหากษัตริย์นะคะ ทำให้ในสมัยนั้นนะคะ กรมพระราชวังบวรหรือวังหน้านะคะ ก็ต้องหันไปแสดงงิ้วแทนนะคะ ซึ่งถือว่าการแสดงงิ้วเนี่ยก็เป็นอิทธิพลสำคัญที่ทำให้เกิดละครพันทางในระยะเวลาต่อมาด้วยค่ะ สมัยรัชกาลที่สองนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์นะคะ มีความสนพระทัยในศิลปะการแสดงทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดนตรี วรรณศิลป์ ช่างศิลป์ รวมไปถึงการแสดงโขนละครนะคะ นอกจากนี้ยังพระองค์ยังสนใจในเรื่องของศิลปะการต่อสู้นะคะ ตามราชประเพณี ทรงมีความรู้ทางด้านการละครเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำให้ยุคนี้กลายเป็นยุคทองของวรรณคดี ซึ่งในสมัยนี้พระองค์ได้มีการฟื้นฟูนาฏศิลป์ไทยดังนี้ พระราชนิพนธ์บทละครในนะคะ เรื่องอีเหนาและรามเกียรติ์ และพระราชนิพนธ์บทละครนอกนะคะ ทรงหยิบยกละครนอกบางเรื่องนะคะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามาพระราชนิพนธ์ขึ้นใหม่นะคะ เช่นเรื่องไกรทอง คาวี ชัยเชษฐ์ มณีพิชัย สังทอง เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ยังทรงสร้างสรรค์การแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งประเภทค่ะ คือการแสดงละครนอกแบบหลวงนะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างละครในและละครนอกนะคะ ทั้งนี้พระองค์ยังได้พระราชนิพนธ์บทละครเพื่อแสดงสำหรับละครนอกแบบหลวงนี้ขึ้นด้วยนะคะ ลักษณะการแสดงก็จะใช้ผู้หญิงเป็นผู้แสดงละครนอกค่ะ ก็ถือได้ว่าในสมัยรัชกาลที่สองนี้นะคะ พระองค์ทรงปรับปรุงศิลปะการฟ้อนรำนะคะ ให้เกิดความประณีต มีความกลมกลืนกันระหว่างบทละครและการฟ้อนรำนะคะ กล่าวได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีค่ะ และก็ยังเป็นต้นแบบของละครหลวงในรัชกาลต่อๆมาด้วยนะคะ ต่อไปรัชกาลที่สามค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวัยเยาว์นะคะ พระองค์มีพระปรีชาสามารถในเรื่องของการพระราชนิพนธ์บทละครต่างๆ ตั้งแต่ครั้งยังเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่สองค่ะ แต่เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์นะคะ พระองค์กลับทรงยุติละครผู้หญิงของหลวงนะคะ และโขนที่มีแสดงมาตั้งแต่โบราณ โปรดโอนให้พระโอรสเป็นผู้ดูแลแทนนะคะ แล้วพระองค์ก็หันไปสนใจทางด้านศาสนาค่ะ แต่ถึงแม้นะคะว่าในพระราชวังนี้จะ ยกเลิกในเรื่องของการแสดงผู้หญิงของหลวงไปนะคะ แต่ก็ยังคงมีแสดงอยู่ภายนอกบ้างนะคะ ส่งผลทำให้คณะละครหลวงที่เคยแสดงอยู่ในรั้วในวังนะคะ ก็ได้ออกไปเผยแพร่สู่ประชาชนภายนอกนะคะ จึงนับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่นาฏศิลป์ไทยในราชสำนักได้กระจายสู่นอกราชสำนักนะคะ รูปแบบนาฏศิลป์ที่เคยถูกหวงห้ามไว้ในอดีตนะคะ ก็ได้ถูกเผยแพร่ไปแก่ประชาชนนะคะ ซึ่งถือว่าในยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ มีการเผยแพร่ที่สำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทยเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เข้าสู่ในรัชกาลที่สี่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้นะคะ ก็เป็นยุคที่บ้านเมืองเริ่มมีความมั่งคั่ง มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางด้านตะวันตกมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่วงการนาฏศิลป์ไทยค่ะ ทรงเห็นคุณค่าของการแสดงนาฏศิลป์นะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทยก็จะมีดังนี้ค่ะโปรดเกล้าให้กลับมามีละครผู้หญิงของหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่รัชกาลที่สามได้ ทรงยุติการแสดงผู้หญิงของและอนุญาตให้เหล่าขุนนางทั้งหลายได้ฝึกหัดการละครต่างๆได้อย่างเสรีทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ พระองค์ยังได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ไว้บางตอนนะคะ มีการแสดงรำเบิกโรงกิ่งไม้เงินทองนะคะ ในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งดัดแปลงปรับปรุงมาจากการรำปะเลงในสมัยอยุธยาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในรัชกาลที่สี่นะคะ คือมีการโปรดให้ตั้งภาษีมหรสพขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ เรียกว่าภาษีโขนละคร โดยมีการเก็บภาษีกับเจ้าของคณะละครนะคะ ที่สมัยนั้นมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์เจ้าของคณะก็พากันมีรายได้ต่างๆนะคะ จึงทำให้ต้องมีการเก็บภาษีเกิดขึ้นนะคะส่งผลทำให้นาฏศิลป์ในสมัยนั้นนะคะ มีความเฟื่องฟูและมีการแข่งขันกันในทางด้านธุรกิจความบันเทิง ละครที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ ก็จะมีละครเสภา
ชมเจ้า จะหมื่นไวย อิ่มเอิบกำเริบใจ ใคร จะเหมือน
ละครชาตรีแบบละครนอกนะคะ ละครชาตรีของหลวง แสดงโดยพระราชสำนัก มาเข้าสู่ในสมัยรัชกาลที่ห้ากันบ้างแล้วนะคะ การเปิดประเทศสู่โลกตะวันตกนะคะ ในยุคสมัยรัชกาลที่สี่ ก็จะส่งผลมาสู่ในรัชกาลที่ห้านะคะ ทำให้เกิดความเป็นไปในทางตะวันตกอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการแข่งขันในวงการธุรกิจความบันเทิง มีการคิดค้นรูปแบบการแสดงขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งรูปแบบการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ที่มีความเปลี่ยนแปลงและมีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ในรัชกาลที่ห้านะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ มีละครดึกดำบรรพ์นะคะ ที่ถูกพัฒนามาจากละครใน ใช้ผู้หญิงแสดงและเพิ่มการขับร้องของผู้แสดงไปด้วยนะคะ โดยได้รับแนวคิดมาจากการแสดงโอเปร่าในฝั่งตะวันตกค่ะ มีละครพันทางนะคะ ที่พัฒนามาจากละครนอก โดยมีลักษณะก็คือเป็นรูปแบบการแสดงตามเชื้อชาติของตัวละครในเรื่องนั้นๆนะ เช่นเรื่องพระลอ ราชาธิราชค่ะ
ในทั้งระวังขอรับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเภทของละครพูด ละครพูดสลับลำ ละครร้องที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้าด้วยนะคะ ทางด้านพระราชนิพนธ์บทละครนะคะ ก็จะมีเรื่องเงาะป่าค่ะ โดยนำแนวคิดมาจากชาติพันธุ์ชนเผ่าเงาะ มีระบำที่สอดแทรกอยู่ในการแสดงละครเรื่องต่างๆด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบำไก่ในเรื่องพระลอค่ะ ตอนพระลอตามไก่ หรือจะเป็นระบำนางกอยนะคะ ในเรื่องเงาะป่า มีการแสดงลิเกเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ก็ยังมีการละเล่นพื้นบ้านนะคะ เช่น การแสดงหนังตะลุง การแสดงเพลงพื้นบ้านต่างๆ เช่น เพลงทรงเครื่องและเพลงลำตัดค่ะ ต่อไปรัชกาลที่หกแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสนับสนุนการแสดงนะคะ ให้ความสำคัญทางด้านศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นอย่างมาก นาฏศิลป์ไทยนะคะ ที่มีการสร้างสรรค์ปรับปรุงในสมัยยุครัชกาลที่หกนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ละครหลวงนะคะ พระองค์ทรงสถาปนาละครผู้หญิงของหลวงขึ้นนะคะ เพื่อใช้แสดงในพระราชพิธีที่สำคัญ ทรงให้ความสำคัญทางด้านนาฏศิลป์ไทยโดยการก่อตั้งกรมมหรสพขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงในเรื่องของศิลปะการแสดงโดยเฉพาะเลยค่ะ มีการจัดตั้งโรงเรียนพานหลวงด้วยนะคะ เพื่อให้การศึกษาผู้ที่สนใจเยาวชนที่สนใจทางด้านศิลปะการแสดง พระองค์นะคะ ได้ทรงกำกับการแสดงโขนละครอย่างใกล้ชิดนะคะ เมื่อเวลามีงานพระราชพิธีที่สำคัญ หรือมีการจัดแสดงมหรสพนะคะ พระองค์ก็เป็นผู้กำกับเอง ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเอง แล้วก็มีพระราชนิพนธ์บทละครไว้นับร้อยเรื่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บทโขนเรื่องรามเกียรติ์นะคะ บทละครร้องเรื่องสาวิตรี ท้าวแสนปม บทละครรำเรื่องศกุนตลา และบทละครพูดนะคะ ในยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่แบบว่าละครพูดมีความเฟื่องฟูนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องหัวใจนักรบ เห็นแก่ลูก โพงพาง วิวาพัสมุทร ตามใจท่าน เวนิสวานิช และโรมิโอจูเลียตนะคะ เป็นบทพระราชนิพนธ์แปลนะคะ จากฝั่งตะวันตก นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องพระร่วงด้วยค่ะ ที่พระองค์ได้พระราชนิพนธ์ขึ้นเอง แล้วก็รับบทเป็นหนึ่งในตัวละครเรื่องพระร่วงด้วยนะคะ โดยรับบทเป็นนายมั่นปืนยาวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ย ก็ยังมีสำนักละครวังสวนกุหลาบนะคะ ซึ่งเป็นสำนักละครที่สำคัญนะคะ ได้รับการยกย่องว่ารักษารูปแบบละครหลวงไว้อย่างรัชกาลที่สองเลยค่ะ นับว่าเป็นสำนักละครที่สร้างศิลปินต่างๆขึ้นมานะคะ เป็นบุคคลที่สำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทยนะคะ คอยสืบทอดสืบสานการแสดงนาฏศิลป์มาจนถึงยุคปัจจุบันเลยค่ะ และก็มาเข้าสู่ในรัชกาลที่ เจ็ด กันแล้วนะคะ เลยครึ่งทางมาแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่ในยุคสมัยปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสมัยรัชกาลที่ เจ็ด นะคะ สมัยนี้ก็จะเป็นระยะที่บ้านเมืองเริ่มมีความวิกฤต ประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะคะ จำเป็นจะต้องมีการลดเลิกหน่วยงานบางอย่างนะคะ ซึ่งจะทำให้ส่งผลกระทบต่อวงการนาฏศิลป์ไทยทางนี้ค่ะ ทรงยกเลิกกรมมหรสพนะคะ เพื่อช่วยกู้เศรษฐกิจในช่วงระยะเวลานั้น ภายหลังก็มีกองมหรสพเกิดขึ้นในปัจจุบันคือกรมศิลปากร ซึ่งมีพลตรีหลวงวิจิตรวาทการเป็นอธิบดีท่านแรกค่ะ เกิดละครประเภทใหม่ขึ้นนะคะ ก็คือละครร้องค่ะ ในสมัยนั้นก็จะรู้จักกันในนามว่าละครจันทโรภาส มีลักษณะการแสดงนะคะ ปรับปรุงมาจากเพลงไทยเดิมนะคะ ที่มีทำนองเอื้อน มาเป็นทำนองไทยสากลที่ไม่มีทำนองเอื้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
เช่นกุหลาบสามัญทุกวัยทุกชั้นหล่อนหวานมันเลือกชม
เข้าสู่ในรัชกาลที่ แปด นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยและโขนละครต่างๆ ก็ได้ถูกดูแลโดยกรมศิลปากรนะคะ สืบเนื่องมาจากในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ซึ่งมีหลวงวิจิตรวาทการนะคะ เป็นอธิบดีที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด ก็ได้มีการก่อตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ขึ้นนะคะ เพื่อให้การศึกษาทางด้านศิลปะ การดนตรี เพื่อยกระดับศิลปินให้ทัดเทียมกับนานาประเทศค่ะ ในสมัยนี้นะคะ เกิดละครรูปแบบขึ้นมาใหม่อีกประเภทหนึ่ง นั่นก็คือละครหลวงวิจิตรวาทการค่ะ ซึ่งเป็นละครที่มีแนวคิดในการปลุกใจรักชาตินะคะ รูปแบบการแสดงส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นการนำเอาเรื่องราวจากประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ก็จะคล้ายๆละครพันทางนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งกายตามเชื้อชาติต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในสมัยรัชกาลที่ แปด นี้ก็ได้เกิดการแสดงรำวงมาตรฐานเกิดขึ้นจำนวน สิบ เพลงค่ะ โดยเป็นการพัฒนาปรับปรุงจากรำโทนให้กลายเป็นรำวงมาตรฐานที่เรารู้จักกันในปัจจุบันค่ะ มาเข้าสู่รัชกาลที่ เก้า กันแล้วนะคะ ในสมัยนี้พระองค์ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นอย่างมากนะคะ ทรงสนับสนุนให้พระเจ้าลูกยาเธอทุกพระองค์นะคะ ได้ฝึกหัดเรียนนาฏศิลป์ตั้งแต่สมัยเยาว์วัยค่ะ โปรดเกล้าให้จัดพิธีไหว้ครูโขนละครขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนเนี่ยร่วมกันอนุรักษ์ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมประจำชาติค่ะ ในเรื่องบทพระราชนิพนธ์นะคะ ก็จะมีพระราชนิพนธ์เพลงนะคะ ประกอบการแสดงบัลเล่ต์เรื่องมโนรา โดยพระองค์ได้เรียบเรียงเสียงประสานขึ้นและพระราชทานนามชื่อว่ากินนรีสวีทค่ะ มีการจัดแสดงโขนพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการอนุรักษ์และสืบสานการแสดงโขนไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาค่ะ ก็นับว่าเป็นการแสดงที่มีเทคโนโลยีขึ้นมาทำให้เสริมสร้างอรรถรสในการแสดงแล้วก็เข้าถึงเยาวชนได้มากขึ้นค่ะ เข้าสู่ในยุคปัจจุบันนะคะ สมัยรัชกาลที่สิบค่ะ ก็ยังมีความต่อเนื่องมีความเกี่ยวข้องในรัชกาลที่เก้าสืบเนื่องมานะคะในนี้นะคะมีการนำเอานาฏศิลป์นานาประเทศนะคะ เข้ามาปรับปรุงใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำให้เกิดความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มาใช้ควบคู่กับการแสดงหรือใช้เป็นองค์ประกอบในการแสดงหลายๆประเภท เช่นการนำเอาเทคนิคแสงสีเสียงต่างๆนะคะ ระบบม่านไฟก็จะสามารถควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้การแสดงมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ และวิชานาฏศิลป์ไทยนี้นะคะ ก็ได้บรรจุอยู่ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับชั้นที่เรายังต้องศึกษากันอยู่นะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมตอนปลายเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาวิวัฒนาการนาฏศิลป์และการละครไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เราก็เริ่มตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ซึ่งก็สามารถเนื้อหาได้ว่านาฏศิลป์ไทยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในทุกยุคทุกสมัย ปัจจุบันก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทดลองทำนะคะ เป็นการประมวลผลความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมา นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ และเราจะมาพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครูแอมรักรำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ